สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ น้องแมวกินหญ้า อร่อยไหมลูกแม่ว้าย อร่อยไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทุกกำลังทุกกำลังแรงใจนะคะถือว่ามีคุณค่ายิ่งค่ะ คำพันธุ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปในกระบะแล้วนายจะเข้าไปนอนค่ะ เข้าไปนอนเหรอลูก นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ